สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำยามค่ำวันนี้จะพาทุกท่านมา อัปเดตสวนบอนสีพระทำ โฉมใหม่นะครับก็คือ อย่างที่ทุกท่านที่ติดตามก็จะทราบดีว่าสวนบอนสีพระทำนั้น เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น แบบนี้นะครับจะใช้เป็นเสาไม้ นะครับเป็นไม้แบบนี้แล้วทีนี้ข้างบนก็จะเป็นไม้ไผ่บ้างเป็นไม้ยูคาบ้างแล้วทีนี้ เมื่อกาลเวลามัน ทุกอย่างเนาะมันก็ย่อมเสื่อมโทรมสึกหรอไปตามกาลเวลา เราก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับทีนี้ เราก็ดูตัวที่พอใช้ได้นะครับก็เลยใช้เป็นเหล็ก นะครับอันนี้เป็น เหล็กกลมกับเหล็ก แบนหน้า2นะครับ1คูณ2 1นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ ใช้เป็นคานแล้วก็ใช้เหล็กกลมนี่เป็นเสา นะครับอันนี้จะเป็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ15เสา15ต้น ความสูง3เมตรนะครับ สูง3เมตรก็คือสูงกว่าของเดิม นะครับแล้วเราจะเห็นของเดิมนี่เป็นเสาไม้ไผ่ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อขึ้นไปอีกประมาณเกือบเกือบเมตรนะครับเกือบเมตรจากของเดิมมัน2เมตรนิดๆนะครับ พอเราเพิ่มเป็น3มันก็คือมันจะโล่งแล้วก็ดู อากาศน่าจะถ่ายเทได้ดี นะครับอันนี้ก็กำลังปรับออกใหม่ นะครับเมื่อก่อนเราจะเห็นตู้เล็กๆอยู่ชั้น2ใช่ไหมครับทีนี้ไม้ไผ่เขาผุหมดเลย ไม้ไผ่ผุหมดเลยก็เราก็เลยต้องทำการเคลื่อนย้ายต้นไม้เนี่ยอันนี้เพิ่งจะเอากลับเข้ามานะครับคือต้นไม้มีเท่าไหร่เราก็พยายามเนี่ยเบียดเข้าไปในตู้ใหญ่ให้หมดเลยนะครับอันนี้จะมี ลูกๆเขาจะอยู่ ในกระบะอันนี้คือเราใส่กระบะไว้เลย เนี่ยนะครับจะเป็นกระบะนะครับกระบะหนึ่งก็ได้ประมาณ 12-13 ต้น นะครับแล้วเราก็ย้ายลงพักไว้นะครับพักไว้ แล้วตัวที่เราผ่าใหม่เนี่ยก็งอกเยอะแล้วนะครับก็เลยต้อง เอาตัวนี้มาพักไว้ตู้ใหญ่ก่อนแล้วก็ชุดใหม่ที่อยู่ในกล่องเนี่ยตอนนี้ก็กำลังทยอย นะครับทยอย มีหลายต้นนะครับมีหลายต้นใครสนใจ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับมีหลายต้นมาก หลากหลายชนิดนะครับแล้วทีนี้ตอนช่วงที่เนี่ยนะครับช่วงที่เราเอา โรงเรือนเดิมออกแล้วสแลนก็ มาปกที่ ตัวตู้ทำให้วันเมื่อวันก่อนนะครับอากาศร้อนมากจนทำให้บอนบางต้นก็คือไหม้ไปเลยนะครับอยู่อีกตู้หนึ่งก็คือเราจะเห็นเลยว่าใบเขาจะไหม้เลยนะครับคือมันร้อนมากนะครับมันร้อนมาก คือเราต้องรีบมาเปิดไหมเนี่ยนะครับเนี่ยต้องรีบมาเปิดเพื่อให้ ความร้อนเขาออกเพราะว่า จริงอยู่ว่าโดยพื้นฐานเขาชอบร้อนชื้นแต่ถ้าอากาศมันร้อนเกินไปบอนเขาก็ไหม้ได้เหมือนกันนะครับเขาก็ไหม้ได้เนี่ยจะมีตู้ฝั่งนี้นะครับที่แบบใบไหม้เลยน่าจะเป็นตะวันชิงพรหมสักอย่างเนี่ยนะครับ นี่ให้ดู เนี่ยใบก็คือไหม้แบบนี้เลย ฝั่งนู้นก็เหมือนกันเนี่ยนะครับนี่ใบไหม้เลย เนี่ยนะครับ ไหม้แบบนี้เลย คืออากาศมันร้อนมาก นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่นอกตู้ที่รอทำจำนวน นะครับนี่คือ โรงเรือนที่เรา ปรับใหม่นะครับให้ มันได้มาตรฐานขึ้น นะครับทีนี้เราก็ สามารถทำการขยายบอนสีปลูกบอนสี นะครับ เอาไว้ให้ญาติโยมที่รักและชื่นชอบในธรรมชาตินะครับ คือบางคนก็ความสุขเกิดจากธรรมชาตินะครับก็มีความสุขในการ ปลูก บอนสีนะครับสุขจากธรรมชาติได้เห็นสีสันของเขาได้เห็นวิวัฒนาการการเจริญเติบโตของบอนสีก็ ทำให้เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดได้เช่นเดียวกัน นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยก็เพิ่งจะย้ายเข้ามานี่ก็ได้เต็ม1ตู้แล้วเพิ่งจะเปลี่ยนลงนะครับอันนี้จะมีราหูอมจันทร์มีมงคลปฐมมีดาวศุกร์ก็มีนะครับวิสาขาก็มี อยู่ในนี้พรมณีโคราคาเทวี นะครับ อันนี้เต็มแล้ว1ตู้ ตู้หนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ 3 6 9 10 11 ประมาณเกือบ60ต้นนะครับอันนี้วางแบบ ตามแถวพอดีเลยนะครับก็ประมาณ60กว่าต้นนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกหลายกล่องเลยนะครับอยู่ตรงนี้ที่อันนี้จะเป็นเรนูนครที่กำลังรอลงกระถางอยู่ นะครับตอนนี้บอนก็คือเราออกมาข้างนอกเยอะมากดูอย่างดาราพันธ์เนี่ยก็เพิ่งจะ งอกมาใหม่เขายุบไปนะครับนี่เขางอกมาใหม่เป็นบอนมีแข้งด้วยนี่ครับมีแข้ง รัตนบุรีก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เทพเทวาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอันนี้ลำพูนนี่ลำพูนขาวบริสุทธิ์ อันนี้จะเป็นอุบลนะครับสะดือแดง ลำพูนจะขาวเขียวบริสุทธิ์เลย นะครับมีอีกหลายต้นเลยนี่ก็ออกดอกแล้วแล้วยังมีอีกหลายต้นที่ออกดอกนะครับบางทีผสมไม่ทันด้วยซ้ำ เนี่ยกระถางพวกนี้ก็คือ รอแยกเลยบางต้นก็กำลังแทงหลอดขึ้นมาใหม่เจอฝนมาเมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อคืนนะครับฝนกระหน่ำลงมานะครับทีนี้บอนเขาได้ฝนใหม่นะเขาก็เริ่มทยอยแตกแทงหลอดใหม่นะครับเนี่ยบางต้นก็ออกดอกแล้วก็มี นะครับคือตู้ฝั่งนี้คือเต็มหมดเลยนะครับเต็มหมดเลยมีทั้งเนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มี หลายๆต้นที่เรา รอทำจำนวนนะครับ อยู่ในนี้ อันนี้ค่อนข้างจะมืดแล้วเพราะว่ายังไม่ได้เดินไฟมาฝั่งนี้ นะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะปรับเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอ เอาตู้ มาลงอีก เพราะว่าตู้เราขนออกไปข้างนอกนะครับ ประมาณ10กว่าตู้ นะครับ เป็นตู้อนุบาลตู้เล็ก นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น ตู้ตั้งแม่นะครับ เราจะใส่ ขันน้ำสีเหลือง เห็นเลยว่าแบบบอนสีพระทำก็มาแบบโทนเหลืองๆเลยนะครับ ขนาดขันน้ำยัง ที่รองกระถางยังเป็นสีเหลืองเลย นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู นะครับ เราก็ตั้งแม่ไว้แบบนี้ นะครับ นี่โอ้วันนี้ให้ลูกเยอะมากเลย มีหน่อละนำโชคนะครับ นี่นำโชค นะครับ ต้นนี้นำโชค อันนี้ศิลาหุ้มทองก็ตั้งไว้3แม่ โดนไหม้อีกใบหนึ่งเนี่ยไหม้เลยในใบนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆต้นนะครับนี่ คือตั้งแม่ไว้นะครับ ตั้งแม่ไว้ บางตัวที่ เราชอบนะเราก็ตั้งแม่อย่างนี้ก็ แตก หน่อดีมากเลย ดวงอาทิตย์เอยอันนี้เป็นกิรินีนะครับ นางกิรินีแล้วก็ลูกดกนะครับเนี่ย ลูกดกมากเลย นางกิรินี นะครับ เนี่ยก็มีอีกหลายๆต้นนะเงินแสนเนี่ยก็คือด่างชมพูมากเลยนะครับ ป้ายชมพูหวานมากเลยเนี่ยนะครับ เงินแสนเทพ คีรีเทพบรรพตมีชินบัญชรหน้าชมพูด้วยนะครับ นพเก้านี่ด่างสวยๆสุครีพจะทับเลย1ต้น มีหยกประกายแสงอู้มีหลายต้นนะครับ ใครที่ ชอบสีสันของเขาชอบสีสันของต้นไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้ ดูตัวนี้นางรากสดนี่ก็โอ้โหด่างดีป้ายดีเหลือเกิน อันนี้จะเป็นพญานาครา พญามุจลินนะขออภัย พญามุจรินนะครับ เนี่ย อันนี้องค์หญิงอนัญญาพนาวันนี่องค์หญิงอนัญญาพนาวันสวยงามมากนะครับ อันนั้นเงินแสนเหมือนกันนะต้นใหญ่ อันนี้ ศิลาหุ้มทองเหลืออยู่3ต้น อันนี้ต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวย้ายลงกระถางตั้งแม่นะครับ ฝั่งนู้นก็มีอีกหลายต้นเลยนะครับ หลากหลายชนิด สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วยังมีไม้ใหม่ด้วย เดี๋ยวรออัปเดตใน EP ถัดไปนะครับ ยังไงสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งนะครับ แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตไม้ใหม่เลยนะ อันนั้นเป็นไม้ใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นไม้รอจดชื่อ แล้วก็มีไม้แบบ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วยอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆใน EP ถัดไปนะครับแต่วันนี้จะพามาชมบรรยากาศในโรงเรือนนะครับอันนี้ให้ชมแค่คร่าวๆนะครับเนี่ยคร่าวๆถ้าเราลงรายละเอียดเนี่ยโอ้มีอีกหลากหลายชนิดหลากหลายต้นเลย นะครับแต่วันนี้เนี่ยพามาดูบรรยากาศ โรงเรือนยามค่ำ นะครับนี่ เราปรับปรุงก็โอโถงดีนะครับ ต่อไปก็คงจะร่มรื่นไม่น้อยนะครับอยู่กับธรรมชาตินี่ก็ มีความสุขนะครับมีความสุขจากธรรมชาติ อันนี้เราก็อาจจะ มีการนำพวก หนวดฤาษีอะไรเงี้ยมาประดับ ก็ให้ร่มเงาปรับออกซิเจนนะครับภายในสวน ก็ดูร่มรื่นขึ้นนะครับก็จะค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับนอกจากจะเป็นสวนบอนแล้วก็ยังเป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยนะครับนี่คือ เราได้เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบอนสีพระทำ นะครับก็ หวังว่าจะได้รับ สาระดีๆแล้วก็มีความสุขเพลิดเพลินไปกับสีสันของบอนสีนะครับที่ได้พามาอัปเดตพาไปรับชมนะครับหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิด นะครับ ในสวนบอนสีพระทำก็มีทั้งลูกไม้มีทั้งไม้มีชื่อตับต่างๆตับเก่าตับใหม่บอนใหม่ก็พาไปอัปเดตกัน นะครับก็หวังว่า จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับจะเป็น ช่องบอนสีอีกหนึ่งช่องที่ได้มอบความสุขให้กับชาวดูไบให้กับผู้ที่รักและชื่นชอบในการปลูกบอนสี ตลอดไปนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้อนุรักษ์นะครับเนี่ยได้อนุรักษ์แล้วก็ พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆ นะครับเรา ก็จะได้ไม้ใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ไม้ใหม่เหมือนกันเนี่ย เราจะเห็นป้ายเขียวๆนี่ จริงๆเขาหน้าแดงนะครับหน้าแดงนี่ หน้าแดงต้องดูตอนเช้าเราจะเห็นนี่ อันนี้ก็รอทำจำนวนในแยกหน่อแล้ว สวยมากนะครับแยกหน่อแหละจะรอ แยกหน่อแล้วก็พาหัวทำจำนวน แล้วก็รอตั้งชื่อเร็วๆนี้ นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น วังทองนะวังทองเนี่ยใบไหม้เลย นะครับ ใบไหม้เลย อันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนเดี๋ยวตอนกลางวันเราก็จะเห็น อีกสีหนึ่งนะครับสีเขาก็จะชัดเจนกว่านี้อันนี้ตอนกลางคืนแสงอาจจะยังไม่พอ อันนี้ก็แบบออกดีมากเลยนะครับถุงเงินถุงทองเป็นไม้มงคล อันนี้เป็นไม้มงคลนะครับถุงเงินถุงทองทำไมถึงว่าถุงเงินถุงทองเพราะว่า เนี่ยใบหนึ่งเขาจะออกขาวนะครับหลังจากที่ออกขาวใบต่อไปเขาก็จะเป็น สีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองเขาก็เลยเปรียบเทียบเป็นถุงเงินแล้วก็ ถุงทองเป็นไม้มงคลนะครับถ้าบ้านไหนปลูกไว้แล้วก็เนี่ยออกลูกออกหลานแตกหน่อนี่ก็ถือว่า ฐานะทั้งบ้านก็ จะดีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ อะไรที่เราถ้าเราทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้อยู่กับธรรมชาติเราได้ ปลูกต้นไม้ รักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมมันก็เป็นผลดีให้กับตัวเรานะครับเนี่ย อุดมสมบูรณ์ดีมากสีสดมากเลย นะครับนี่ นะครับถุงเงินถุงทองดูถุงนี้ น้ำเต็มเลย นะครับอันนี้ก็เป็น ไม้มงคลนะครับเราก็ปลูกไว้เนี่ยเขาก็แตกหน่อแตกอะไรออกมาเยอะเลยเดี๋ยวก็จะแยกลงกระถางไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแน่นจนเกินไปเราก็ขยาย เอาไว้ ไปตามจุดต่างๆประดับวัดไป นะครับหรือว่า ใครที่ได้มาเยี่ยมชมที่วัดก็ ให้ไปปลูกได้เพราะเป็นไม้มงคล นะครับถุงเงินถุงทองวันนี้พามาอัปเดตนะครับโรงเรือน ใหม่แล้วก็ บอนสี ต่างๆนะครับที่ กำลัง ทำจำนวนกำลังขยายจำนวนนะครับอาจจะ ไม่ค่อยได้อัปเดตเพราะว่างานนะครับตั้งแต่สงกรานต์มาก็คือยาวเลยแล้วก็มาบุญบั้งไฟก็คือ วัดเนี่ยก็คือเป็นศูนย์รวมใจของญาติโยมเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเนี่ยเราก็ต้อง ลงไปช่วยนะครับเพราะว่าบ้านกับวัด นะครับอยู่ด้วยกันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็ องค์กรก็จะก้าวต่อไปได้นะครับฉะนั้นสำหรับใครที่รับชม EP นี้นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร